ลายคนมีคำถามบอกโอ้โหพี่ปลาไม่อยากแก่ก่อนวัยเลยอ่ะเดี๋ยวบางทีเขาทักว่าเราแก่เร็ว แล้วจะทำอย่างไร หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบนั้น และอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปดีๆที่พี่ปลาจะส่งมาให้มาฟังกันเลยว่า ไม่อยากแก่เร็วนั้นการเลือกรับประทานอาหารต้องทำอย่างไร ก่อนอื่น พี่ปลาอยากจะให้ทุกคนถามตัวเองเลยว่าโอ้โหทุกวันนี้เรากินอาหารกันอย่างไร อาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารสำเร็จรูปปิ้งปิ้งย่างย่างบุฟเฟ่หมูกระทะสิ่งเหล่านี้เราทานกันหรือไม่ แล้วรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้แหละนั่นคือหนทางที่จะทำให้เราแก่ก่อนวัยเรามาดู 8 วิธีที่พี่ปลาจะบอกในวันนี้ จะช่วยให้เรานี่ไม่แก่เร็วมีอะไรบ้าง การรับประทานต่างๆนั้นพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น เราควรจะเลือกรับประทานอาหารดังต่อไปนี้ 1. รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ เพื่อสุขอนามัยที่ดี และเมื่อทำเสร็จแล้วควรรับประทานทันที เพราะอาหารที่เราปรุงด้วยความร้อนและมันสุกแล้วหากทิ้งไว้ให้เย็น เชื้อโรคที่หลงเหลืออยู่ หรือปนเปื้อน จะสามารถเจริญเติบโตในอาหารได้อีก ยิ่งทิ้งไว้นานเท่าใด โอกาสเสี่ยงที่เชื้อโรคจะเจริญเติบโตมากขึ้น เสี่ยงลำไส้อักเสบเรื้อรัง แล้วก็ดูดซึมอาหารได้น้อยลง เป็นไงล่ะคะ ปัญหาที่ตามมาคือภูมิต้านทานของเราอ่อนแอ ร่างกายของเราก็จะอ่อนเพลีย 2. ไม่ควรทานอาหารรสจัดต่างๆ โอ้โห บางคนนี่ทานเผ็ดจัด เค็มจัด หวานจัด เปรี้ยวจัด เรียกว่าครบรสเลย อาหารทุกชนิดต้องมีการปรุงปรุงปรุง พี่ปลามีเรื่องเล่าเนี่ยไม่เคยเลยว่าแบบเห็นนะคะ มีคนที่ทานเนี่ยบางครั้งโจ๊กก็ยังใส่เลยใส่พริกป่นคงจะอร่อยแต่ว่าเราไม่เคยชิน พริกป่นน้ำตาลทราย แล้วก็ใส่เรียกว่าพริกดอง ทุกอย่างใส่ครบหมดเขาบอกกินเหมือนก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยพี่ วันนี้พี่ปลาเลยอยากจะมาบอกว่าถ้าหลายต่อหลายคนที่ไม่อยากให้แก่เร็ว ไม่ควรทานอาหารรสจัดไม่ว่าอาหารนั้นจะใส่รสอะไรก็ตาม เพราะเหตุผลอะไร แน่นอนค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกว่า การที่เราทานอาหารทั้งเผ็ดจัดเค็มจัดหวานจัดเปรี้ยวจัดโอ้โหกระเพาะของเราจะทำงานหนัก โทษของการกินอาหารรสจัดเช่น เกิดกรดในกระเพาะอาหารท้องอืดอาจทำให้อ้วน เนื่องจากอาหารรสจัดทำให้เรามีความอยากรับประทานอาหารมากขึ้น เสี่ยงกับโรคไต เพราะอาหารเค็มจัดมักมีส่วนผสมของเกลือผงชูรส ซึ่งมีโซเดียมอยู่ในปริมาณมาก และเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูง อาหารรสหวานจัดอาจทำให้เป็นความดันโลหิตสูงเบาหวาน และมีอัตราเสี่ยงต่อโรคหัวใจได้ เราต้องเลือกลดกินอาหารรสจืด เริ่มจากค่อยๆ ลดการปรุงรส ลดการกินน้ำจิ้ม 3. ไม่ควรทานอาหารพวกแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป อันนี้เราคงจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร การทานอาหารที่เป็นแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นข้าว พวกเส้นต่างๆ หรือว่าขนม หรือว่าอะไรที่ทำมาจากแป้งและของหวานๆ มันจะมีผลต่อร่างกายแน่นอน เนื่องจากร่างกายของเราจะเก็บแป้งที่ร่างกายเผาผลาญไม่หมดเป็นไขมันสะสมตามตัว เกิดผลเสียต่อสุขภาพของเรามากมาย คาร์โบไฮเดรตที่ได้จากอาหารประเภทข้าว แป้ง น้ำตาล ขนมปัง ธัญพืช เส้นก๋วยเตี๋ยวผลไม้ น้ำหวานและน้ำผึ้งเป็นต้น กลุ่มข้าวแป้งควรได้รับวันละ 8-12 ทัพพี อาหารกลุ่มนี้รวมถึงข้าวก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ ขนมจีน ขนมปัง และขนมทั้งหลาย ที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบเช่น ขนมเค้กซาลาเปาบัวลอยสริม อะไรที่เป็นแป้งเป็นส่วนผสมนักปรุงอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมด อุ๊ยพี่ปลาแล้วเราควรจะกินอาหารอย่างไรล่ะ พวกผักพวกผลไม้พี่ปลามีคำตอบไหมมีแน่นอน พี่ปลามีคำตอบมาบอกทุกคนและคำตอบอยู่ตรงนี้แล้ว กลุ่มผักแหล่งของใยอาหาร ผู้ใหญ่ควรกินผักวันละ6ทัพพี เด็กๆวันละ4ทัพพี1ทัพพีประมาณ 3-4 ช้อนกินข้าว กลุ่มผลไม้ควรได้ผลไม้วันละ 3-5 ส่วน แต่ละส่วนของผลไม้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ เช่น กล้วยน้ำว้า1ผล ส้มเขียวหวาน1ผลใหญ่ ฝรั่งครึ่งผล เงาะ4ผล ถ้าเป็นผลไม้ใหญ่เช่นมะละกอ สับปะรดแตงโม ประมาณ 6-8 คำ เท่ากับ1ส่วน ปริมาณผลไม้มากน้อยขึ้นอยู่กับความต้องการของพลังงาน ข้อ 4 เราจะต้องรู้ว่าโอ้โหตัวเราเนี่ยจะต้องได้รับพลังงานวันละเท่าไหร่โดยประมาณ แล้วก็มาจากแหล่งใดบ้าง อันนี้สำคัญมากๆ เราจะได้รับประทานอาหารได้อย่างถูกต้อง ที่พี่ปลาบอกเลย การรู้เรื่องพลังงานที่ได้รับจากอาหารในแต่ละวัน เฉลี่ยพลังงานทั้งหมดที่ต้องการต่อวันประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่ อัตราส่วนอาหารที่เหมาะสมคือ 50% ของพลังงานมาจากคาร์โบไฮเดรต อาหารแป้งไม่เกิน 250 กรัมต่อวัน 20% ของพลังงานมาจากโปรตีน เท่ากับโปรตีน100 กรัมต่อวัน 5 นี่สำคัญ เราควรเลือกรับประทานอาหารที่มันย่อยง่าย มันจะเกิดผลดีกับร่างกายของเรา และทุกอย่างมีเหตุผลแน่นอนมาฟังกันเลย อย่างที่พี่ปลาบอกการเลือกรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย เช่นผลไม้ข้าว เนื้อไก่ อาหารจำพวกซุปชนิดต่างๆ ข้าวโอ๊ตโยเกิร์ตมีผลทำให้สุขภาพของระบบการย่อยของเราดีขึ้น แน่นอน ถ้าระบบการย่อยอาหารของเราดีขึ้นทุกอย่างในร่างกายของเราก็จะดีขึ้นเช่นกัน 6 เคี้ยวอาหารเขาจะบอกเลยให้เคี้ยวอาหารให้ละเอียดเคี้ยวช้าๆ คือประมาณ 30 ครั้งต่อหนึ่งการที่เราทานเข้าไป เคี้ยวอาหารประมาณ 30 ครั้งในแต่ละมื้อเป็นอย่างน้อย เพราะข้อดีที่เห็นชัดเจนคือจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานน้อยลง การเคี้ยวให้ช้าลงจะช่วยกระตุ้นสมองและต่อมน้ำลาย ดังนั้นในใครที่ชอบเคี้ยวอาหารเร็วๆเร็วๆแล้วก็อาหารของเราเนี่ยมันเข้าไปย่อยไม่ดี มันก็จะเกิดภาวะท้องอืดท้องเฟ้อหลายคนทานอาหารเสร็จแล้วจะมีปัญหาเหล่านี้ตามมามากมาย เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ให้เวลากับสุขภาพของร่างกายของเรามากขึ้น ข้อที่ 7 ควรดื่มน้ำเมื่อตื่นนอนทันที เพื่อความสดชื่น กระตุ้นระบบขับถ่าย ระบบหลอดเลือด ความดันโลหิต และก่อนอาหารอย่างน้อยๆ 15 นาที ส่วนระหว่างรับประทานอาหารและหลังอาหาร 40 นาที ดื่มน้ำได้ไม่เกินครึ่งแก้ว ช่วยให้น้ำย่อยเข้มข้น ย่อยอาหารได้เต็มที่ และอย่าดื่มน้ำครั้งละมากๆ ให้จิบครั้งละ 2-3 อึก แต่จิบทีๆ หาขวดน้ำแก้วน้ำมาวางไว้ข้างตัว จิบไปทั้งวันเรียกว่าให้ลำไส้ของเราดูดซึมได้ทัน พี่ปลาเคยทำคลิปในเรื่องของการดื่มน้ำหลังตื่นนอนทันที ให้เราไปดูในคลิปนั้นแล้วเราจะรู้ว่าและเราจะเข้าใจว่าประโยชน์มันมีมากมาย 8 ไม่ควรรับประทานอาหารที่ผ่านการแปรรูป อาหารแปรรูปต่างๆ เช่นพวกธัญพืชที่มีการแปรรูปมาก อาจจะมีน้ำตาลฟรุกโตส สีผสมอาหาร หรือเรียกว่าผงชูรสต่างๆ สารเติมแต่งต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้ก่อให้เกิดมะเร็งได้ แล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเรียกว่าได้รับสารอาหารไม่ดี นอกจากนี้ยังช่วยทำให้เราแก่ก่อนวัยได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาถึงบอกว่าการเลือกรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันนี้อย่าลืม ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพดีการเลือกรับประทานอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามารับประทานแล้วก็มีสุขภาพที่ดีเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ แล้วอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจปลาแล้วเราก็มาลุยกัน ลุย1000X
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลากันนะคะ